ตอนนี้ผมอยู่ที่ The Walk สาขาเกษตรนวมินทร์แล้วครับท่านผู้ชมครับ ด้านหลังผมนี่เอง ผมได้นัดกับช่างโจ้ ซึ่งนางเป็นเจ้าของร้าน The Grally เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการตัดผมกันเลยทีเดียวเลยนะครับ คุณยุพร้อมหรือยังที่จะเปลี่ยนหลังคาบ้านใหม่
พร้อมค่ะ
ทำหน้าดีใจหน่อย
พร้อมค่ะ
ตื่นเต้นหน่อย โอ้โห อ่ะถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเจอกับช่างโจ้ข้างในกันเลยดีกว่าครับ มาคุณยุเร็ว ถึงแล้วมาที่ถึงร้าน The Gallery Tiara ร้านที่เลิศ
สวย
เจิดจรัสที่สุดเลย สวัสดีครับ นัดกับช่างโจ้ไว้ช่างโจ้อยู่ไหมครับ
อยู่ค่ะ
อยู่ไหนฮะ
อยู่นี่ค่ะ
โอ้ยตัวเล็กมากหาไม่เจอสวัสดีครับช่างโจ้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์โจ๊กค่ะโอ้ยคิดถึงมากเลยเจอตั้งแต่ต้นป
นั่นน่ะสิ
ี มาหาน้องอีกทีมาตอนจะปิดปีเลยนะคะเนี่ย
อย่าลืมต้นปีเป็นการเปิดสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นมา
ใช่ไหมคะ
แล้วก็ส่งท้ายปีเก่าก็ให้ช่างโจ้เป็นคนที่ส่งท้าย เพราะอย่าลืมไว้ว่าช่างโจ้มีมงกุฎการันตีถึง 18 อัน
โอ้ตายอันที่19วันนี้อาจารย์จะมามอบให้หนูใช่ไหมคะอาจารย์โจ๊กค่ะ
<laughs> ถูกต้องเดี๋ยววันนี้จะถอดให้เลยนะครับอ่ะวันนี้ผมมีผู้โชคดีที่มาร่วมในรายการของเราชื่อคุณยุ
โอเคค่ะ
วันนี้เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างเส้นผมเป็นไงบ้างอ่ะ
วันนี้ว่า วันนี้เส้นผมเป็นไงบ้างเดี๋ยวขออนุญาตดูกันตรงนี้เลยเนาะ
หันหลังนิดนึงอ่ะตรงนี้นิดนึงก่อน
เอาวิเคราะห์กันตรงนี้เลยว่าคุณลูกค้าเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็ผิวเผินสวยนะคะแต่คนอย่างนี้นะคะ
อืม อ่ะ
taste ค่ะ taste ต่างชาตินะคะเงี้ยถ้าได้ดิบได้ดีนะวันนี้จะแปลงโฉมให้นะ
อ่าอ่า อืม
ได้ดิบได้ดีแล้วออกจากนี้ไปนะคะเกิดเจอจรัสแน่ค่ะอาจารย์ขามาถูกที่ถูกทางแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่โจ
ใช่ไหมโอ้โห
มาถูกคนแล้วค่ะอาจารย์โจ๊กขา
มอบชีวิตใหม่ให้กับนางไปเลยถูกไหม
คิดว่าอย่างนั้นนะคะว่าจะเปลี่ยนนะวันนี้นะเราจะตัดประมาณไหล่นะคะอาจารย์โจ๊กค่ะนี่เทรนกำลังมากำลังฮิตค่ะเป็นแบบ
นะ
mentor เก๋ๆ mentor เก๋ๆคุณนั้นนะคะmentor
เออ โอ้โห
เก๋ๆแล้วพอตัดเสร็จแล้วก็จะเปลี่ยนโดยการทำสีนะคะ
เออสุดยอด ครับ
ลูกนางก็จะเปลี่ยนแล้วก็เช็ดวิ่งรับคริสต์มาสปีใหม่
เออ
ต่อให้ถึงนู่นเลยค่ะวาเลนไทน์เลยค่ะอาจารย์โจ๊กขา
โอ้
งั้นเราไปดูกันเลยนะคะว่าเราจะทำงานยังไงต่อให้คุณนายเขาค่ะจะได้สวยๆนะคะ
อ่ะ โอเคเอาเลิศเลยนะเอาเจิดเลยนะ
เลิศเลยค่ะ เจิดเลยค่ะ
โอเคเลย
ค่ะงั้นเราไปกันเลยค่ะอาจารย์เจ้าขา
ครับ ช่างโจ้ครับมาวิเคราะห์กันถึงเรื่องของเส้นผมของนางแบบกันก่อนดีกว่า
ค่ะ ค่ะคืออย่างนี้
เป็นยังไงบ้าง
ผมของคุณลูกค้าเนี่ย
ครับ
เป็นผมเส้นใหญ่นะอาจารย์โจ๊กเนาะแล้วก็จากประวัติเช็คแล้วเนี่ยนะคะคือคุณลูกค้าเนี่ยไปยืดผมมา
ครับ อ่า อ้าว
ถามว่ายืดผมดีไหมคะมันดีสำหรับคนที่เกิดมาในชีวิตอ่ะเหมือนแบบคือขออนุญาตคนที่มันหยิกมากๆอะค่ะอาจารย์ขาหยิกมากเกิดมาฉันไม่เคยผมตรงแล้วก็ไม่อยากจะไดร์อันนั้นมันก็ง่ายดีค่ะแต่ว่า
ฮะ อ่า ครับ อืม
ถ้าในมุมนึงอะนะคะไม่ได้บอกว่านั่นคือทั่วไปนะคะแต่ว่านั่นคือความง่ายๆแบบมักง่ายๆไม่ใช่ผิดหรือถูกค่ะอาจารย์โจ๊กค่ะ
ไม่ใช่ว่าผิดหรือถูก ถูก แต่ความชอบส่วนตัว
บางคนบอกว่า แล้วว่าอุ้ยมันง่ายดีค่ะมันง่ายดีแต่จริงๆแล้วอาจารย์โจ๊กรู้ไหมคะว่าธรรมชาติให้มาเนี่ยมันสวยที่สุด
อ่า ครับ ดีที่สุดแล้ว
ถูกต้องที่สุดแล้วแต่ว่ามันจะมาเจอคนที่จะมาจัดสรรเนื้องานให้ออกมาดีหรือเปล่าเนี่ยมันต้องหาให้เจอ
อ่า อ่า เจอช่างที่มาเจียระไนให้มันได้เป็นลักษณะคือให้มันมีเหลี่ยมมีมุมที่เหมาะสมเกิดขึ้นมา
ถูกต้องค่ะอาจารย์โจ๊กค่ะ ค่ะอาจารย์โจ๊กพูดถูกใจมา
อืมแล้วครับขอ 20
กเลยน่ารักมาก <laughs> เอาไปเลยค่ะให้ 100
<laughs> อ่ะทีนี้ถามนิดนึงถามคุณยุเองคุณยุทำไมถึงไปยืดผมล่ะครับมีความเชื่อยังไงถึงว่าคิดว่าไม่ยอมรับในความที่ผมอยากโศกของตัวเอง
ค่ะ
ก็เห็นคนอื่นเขาสวยเหมือนเดิมค่ะอาจารย์
เห็นไหม เห็นไหม
และแต่จริงๆการยืดผมเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันจะสวยทุกคนนะคะอาจารย์ครับมันคือว่าแต่เผอิญว่าหนูว่าความเชื่อโดยช่างของหนูเนี่ยประสบการณ์16-17
อ่า
ปีของหนูคือว่ามันแค่ว่ามันง่ายแต่ถามว่ามันโอเคไม่โอเคในมุมนึงว่าดูจากไหมแต่จริงๆเนี่ยเดี๋ยวจะทำให้ดูว่าหลังจากเนี้ยเราจะเน้นไปให้นางผมหยิกกลับบ้านแต่หยิกแบบไหนสวยสวยอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวค่อยดูตอนแปลงโฉมดีกว่าว่าความเชื่อนั้นจะถูกเปลี่ยน
อ่า อ่า อ่า
ณตอนนี้
ครับอืมอ่ะลองดูครับเป็นยังไงบ้าง
แต่วันนี้จะตัดประมาณให้ประมาณไหล่นะคะ
อืม อืม
ประมาณไหล่เสร็จแล้วก็จะทำสี
ครับ อ่า
นี้ก็ทำแบบ season ใหม่เทรนด์ใหม่ที่กำลังมาจากนิวยอร์ก Fashion Week กับ Paris Fashion Week เลยนะคะอาจารย์ขา
เออมิลานด้วยผสมอีกนิดนึง
ออกค่ะแถมมาที่มิลานด้วยค่ะ
แถมอีกนิดนึงมิลานด้วย
แล้วก็จะเลือกสีที่แบบเข้ากับ เนี่ยค่ะฤดูนี้ค่ะฤดูที่เย็นๆแต่บ้านเราไม่ค่อยเย็นนี่หรอกค่ะต้องไปที่เมืองร้อน
ใช่ไหม กรุงเทพหนาวมาก
ใช่ค่ะหนาวมาก
<laughs> โอเคครับ
แต่จะทำเทรนด์นี้ให้นางนะคะ
อ่าครับ
แล้วค่อยมาดูว่าหลังจากเปลี่ยนแปลงแล้วจะเป็นอย่างไรจะสวยงามแบบไหนนะคะ
อ่า ดีจังเลย
คุณยุขาจริงๆแล้วเนี่ยอาจารย์โจ้อยากจะบอกคุณยุนิดนึงนะคะว่า Product ที่ใช้ในร้านเนี่ยโดยส่วนมากทุกตัวเนี่ยเป็นออร์แกนิกนะคะ เพราะว่าหนึ่งมันจะ เหมาะกับ เทรนด์ในปัจจุบันเนาะที่คนเราชอบแบบธรรมชาติธรรมชาติงั้นสิ่งที่เราเลือกสรรแล้วเนี่ยนะคะแม้แต่น้ำที่เราใช้เนี่ย ยังเป็นน้ำกรองนะจ๊ะ ดูมันน่ามหัศจรรย์ที่ว่าหนึ่งปกติร้านทั่วไป อาจจะเป็นน้ำประปาทั่วไปที่บอกว่าเขาดีอยู่แล้วแต่ว่าทางเราร้านเราเนี่ยติดเครื่องกรองน้ำบริสุทธิ์นะคะเพื่อว่าจะคัดกรองพวก ตะกรวดตะกรันเนี่ยที่มากับน้ำเนี่ยค่ะแล้วก็ผมที่ได้เนี่ยแบบว่า Product ที่ดีอยู่แล้ว แล้วยิ่งได้น้ำที่ดีมาประกอบกันเนี่ยทุกอย่างมันจะลงตัวมากเลยนะคะ
โอ้ยช่างโจ้
ช่างตื่นตาตื่นใจอะไรจริงๆมากค่ะ
ช่างสวยงามมาก สีผมนี่แบบบอกได้เลยดูเป็นธรรมชาติมาก
ค่ะ
จากที่ช่างโจ้บอกว่า จากที่
ล่าสุด
ผมค่อนข้างจะ
ดำ
ดำ
หนา
หนา
แน่นปึกใหญ่น่ากลัวมาก
เออ เออ
สรุปตอนนี้เป็นไงคะ
สวยมากสวยมาก
สวยไหมคะ ผมเบาผมพลิ้วมากเลยนะอาจารย์เนาะ
แต่ว่าเราสองคนเองเนี่ยเราก็นั่งยืนปลื้มกันสองคนแต่ต้องถามเจ้าตัวเจ้าตัวว่าเป็นอย่างไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ คุณยุขาเป็นยังไงบ้างคะ
มากเลยค่ะ มีความสุขมาก
โอ้ยดีใจเนาะ
ถูกใจมากค่ะ
นะครับ
พอเราได้ยินแค่นี้เราก็มีความสุขเนาะคุณโจ๊กเหมือนแบบว่าเราเป็นแบบสะพาน
มีความสุข ใช่
อืม
นะเราก็ทำหน้าที่ให้เขาได้หาตัวเองเจอเนี่ยเราก็มีความสุขกันแล้ว
ค่ะ ค่ะ เพราะกลับไปนี้นะชีวิตเหมือนเกิดใหม่เลยนะคะเห็นไหมคะ
แต่ว่าทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นฝีมือช่างโจ้ล้วนๆเลยช่างโจ้ครับนิดนึงเห็นฝีมืออย่างนี้ไม่ว่าการทำสีไม่ว่าการซอยผมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
The Gallery Tiara อยู่ที่ไหนครับ
ต้องบอกว่าThe Grally อยู่ตรงเลียบด่วนนะคะเกษตรนวมินทร์รามอินทราเนี่ยนะคะแล้วก็มาไม่ยากค่ะมาจากที่ก็ขึ้นทางด่วนเนาะอาจารย์โจ๊ก
ครับ ครับ
แล้วก็ลงมาปุ๊บข้ามสะพานอะไรเล็กๆก็ถึงเราแล้วค่ะ
ครับ
ใหญ่โตโอฬารนะคะคือ The Walk เกษตรนวมินทร์ค่ะห้าง
The Walk
The Walk
ครับ
แล้วก็นิดนึงเบอร์โทรใช่ไหมคะ
ใช่นัดล่วงหน้าก่อนก็ดีนะ
ดีค่ะควรนัดล่วงหน้านะคะเพราะว่าเผื่อว่าคิวเยอะค่ะเพราะส่ว
ใช อุ้ยก็ฝีมือระดับอย่างนี้
ย นุ้ยขอบคุณค่ะใช่ไหมคะคุณยุขา
นะ อ่ะเบอร์โทรศัพท์อะไรครับเบอร์โทรศัพท์ให้ท่านผู้ชมได้
ใช่ค่ะ
0 02นะคะ02
เข้าใจ
116 3560ถึง1นะคะ
ดูปากอีกที
อย่าลืมโทรมาหาค่ะ
ดูปากอีกครั้งหนึ่ง
02 116 3560ถึง1นะคะแล้วจะรอ <laughs> แล้วจะสวยสวยเหมือนนางฟ้า
เออ
ใช
เนรมิตค่
่
เออเนอะ
ะ มีความสุขนะคะเนาะ
ใช่ค่ะ มีความสุขมากค่ะ
โหยต้องบอกเลยวันนี้นะฮะว่าต้องขอบคุณช่างโจ้มากครับขอบคุณมากที่
ขอบคุณมากค่ะอาจารย์โจ๊กค่ะขอบคุณนางแบบนะคะคุณยุค่
ขอบคุณค่ะพี่โจ
ได้มอบสิ่งที่ดีๆให้กับแฟน
ะ
ขอบคุณอาจารย์ด้วยนะคะ
รายการ ครับผมขอบคุณมากครับแต่ว่ายังไม่จบช่างโจ้
เหรอคะ มีอีกช็อต
ใช่แล้วเพราะว่าตอนนี้เขาบอกว่าทรงผมเปรียบเสมือนหลังคาบ้าน
ค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้เขาได้หลังคาบ้านอันสวยงามไปแล้วถ
ใช่ค่ะสวยงามมูาก
กไหมครับ ใบหน้าเปรียบเสมือนนามบัตรถูกไหมครับเพราะฉะนั้นความสดใสแค่เปลี่ยนสีผมหน้าเขาใสเด้งได้เลย
ค่ะ อ
นะอันืนี้ขึ้นมานะครับต่อไปอีกอย่างหนึ่งที่ยังขาดไม่ได้ก็คือเรื่องของการแต่งกายเขาบอกว่าเปรียบเสมือนแพคเกจจิ้งหรือว่าหีบห่อ
ม ค่ะ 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 ค่ะ
เพราะฉะนั้น
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะต้อง เชิญคุณยุ
ค่ะ
ไปเปลี่ยนเครื่องแต่งกายที่เหมาะสมกับรูปร่าง เนื่องจากคุณยุเองเนี่ยเป็นคนที่มีรูปร่างค่อนข้างจะโบนืใหญ่ก็คือมีกระดูกค่อนข้างจะใหญ่
ค่ะ อ ม ค่ะ
แต่ตัวเองเนี่ยไม่เข้าใจ
ค่ะ
คิดว่าตัวเองอะอ้วน
ค่ะ
ใช
อ้วนไป
ค่
่
กินยาลดความอ้วนกินเยอะไหม
ะ โอ้ยมันไม่ดีนะคะนอก
กินค่ะอาจารย์
ดูสิดูช่างโจ้ผอมเพรียวขนาดเนี้ยเห็นไหมไม่เคยกินยาลดความอ้วน
ผอมเพรียวคาเมลค่ะ
<laughs> เอาล่ะนะครับ
<laughs>
เดี๋ยวพักสักครู่แล้วเดี๋ยวมาดูถึงความเปลี่ยนแปลงของคุณยุ
แบบสมบูรณ์แบบสมบูรณ์แบบ
ถูกต้องตั้งแต่ศีรษะจดปลายเท้ากันไปเลย
อู้ค่ะรอดูนะคะ
นะครับ